สามแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับเวน่อมลัคกี้บันเทิงครับ
อาทิตย์นี้ชกกับใครครับ
พรพิทักษ์ครับ
พรพิทักษ์นี่พิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบเก้าครับ
ร้อยสิบเก้าเคยเจอกันมาหนึ่งครั้งที่มวยรอบปูนเสือนี่วันนั้นพิกัดเท่าไหร่ครับ
วันนั้นพิกัดร้อยสิบเจ็ดครับ
ผลเป็นยังไงครับ
ชนะน็อกครับ
ชนะน็อกวันนั้นเราเตะก้านคอใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้เจอกันอีกครั้งนี่พิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบเก้าครับ
ร้อยสิบเก้านี้น้ำหนักนี้มีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
พอดีพอดีใช่ไหม
ครับ
ร่างกายตอนนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อย ฟอร์มชกไว้ล่าสุดที่ช่องเจ็ดสีนี่เจอใครนะวันนั้นเกาะเต่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปพลาดยังไงครับรูปเกมวันนั้น
เดินสอบครับ
อ๋อโดนศอกเรากำลังจะมาแล้วใช่ไหม
ครับผม
เราก็ไปโดนศอกเออแล้วการเตรียมตัวฟิตซ้อมไฟต์นี้ประมาณกี่วันนะครับ
ก็เป็นเดือนเลยครับ
อ๋อเป็นเดือนโอเคครับ อ่ะสุดท้ายนี้เออเดี๋ยวนะเป็นคนจังหวัดอะไรนะครับ
สงขลาครับ
สงขลาส่วนสูงโดยประมาณเท่าไหร่ครับ
มาร้อยหกสิบแปด
ร้อยหกสิบแปดอ่าสุดท้ายนี้ฝากถึงแฟนมวยและ เอฟ ซี ที่คอยติดตามเชียร์อาทิตย์นี้หน่อยครับ
ก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับอาทิตย์นี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคครับขอบคุณครับน้อง